ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic ในวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าเอาแล้วกกต.สั่งกรรมการสอบยุบพรรคเพื่อไทย ผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้คือท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากสนับสนุนรายการก็เข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามานะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยดีกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากเมื่อวานน่าจะเป็นวันที่18ธันวามั้งวันที่ถ่ายเนี่ยวันที่19นะฮะคืออ้างอิงจากเพจกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่ากกต.สั่งสอบทักษิณชี้นำครอบงำเพื่อไทยนะพ่วง6พรรคร่วมรัฐบาลเดิมหลังนายทะเบียนเห็นมีมูลให้ตั้งคณะกรรมการสอบแปลไทยเป็นไทยก็คือว่ากกต.เนี่ยก็คือจะสอบเรื่องที่มีการไปตั้งรัฐบาลกันที่จันทร์ส่องหล้านะฮะว่าคุณทักษิณเนี่ยครอบงำพรรคเพื่อไทยนะฮะซึ่งตอนนี้กกต.ก็สั่งให้ตั้งกรรมการสอบแล้วเพราะมันมีมูลไงถ้ามันไม่มีมูลอ่ะเราไม่ตั้งกรรมการหรอกใช่ไหมcommon sense ทีนี้ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์กันเนี่ยว่าตกลงเพื่อไทยเนี่ยจะโดนยุบไหมเนี่ยหรือจะโดนเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยเรามาดูข้อสังเกตก่อน สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าตอนนี้กกต.เนี่ยรับเรื่องในช่วงที่มีคนไปร้องยุบพรรคเพื่อไทยที่ศาลรัฐธรรมนูญพอดีเลยจำได้ไหมเคสของคุณธีรยุทธ์อ่ะที่ไปร้องยุบพรรคเพื่อไทยอ่ะซ้อก่อนอ่ะเพิ่งยื่นเรื่องซ้อก่อนมาได้ไม่กี่วันแล้วนะกกต.ก็คือแบบรับเรื่องแล้วนะฮะซึ่งมันดูเหมือนว่าจะเป็นคนละเรื่องใช่ไหมเพราะว่าอันนั้นก็คือแบบเรียกร้องให้หยุดการกระทำแต่อันนี้สอบว่าเฮ้ยคุณทักษิณครอบงำหรือเปล่าไปตั้งรัฐบาลกันที่จันทร์ส่องหล้านะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าหนึ่งในคนที่ร้องเรื่องนี้เนี่ยจนกกต.ต้องมารับลูกเนี่ยมีอยู่2คนที่ผมติดใจก็คือ1คือหมอวรงค์นะฮะก็คือหัวหน้าพรรคไทยภักดี แล้วก็คุณเรืองไกรนะฮะซึ่งคุณเรืองไกรเนี่ยเป็นนักร้องที่อยู่ฝั่งพลังประชารัฐนะเพราะว่าเขาเป็นสมาชิกพลังประชารัฐเนาะเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่รับเรื่องของคุณเรืองไกรแต่มากกต.รับนะจ๊ะซึ่งมันก็แปลกเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฝั่งบ้านป่ากับฝั่งสีแดงนี่คือกำลังซัดกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะอันนี้ผมก็เลยมองว่าเป็นการเดินเกมของฝั่งบ้านป่าหรือไม่นะฮะแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าตอนไอเรื่องของกกต.ที่เขารับลูกไปเนี่ยก็คือเรื่องที่ ดันไปตั้งรัฐบาลกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าใช่ไหมก็เลยตั้งแง่คุณทักษิณเนี่ยครอบครองครอบงำหรือไม่นะฮะซึ่งหนึ่งในเรื่องที่ร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีเรื่องนี้ด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านคือคุณทักษิณเนี่ยโดนร้องในเรื่องเดียวกันไม่ว่าจะไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือไปร้องกกต.ซึ่งตอนเนี้ยกกต.เนี่ยรับลูกไปแล้วนะฮะมันจะบังเอิญหรือไม่แต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกผมว่าเราเห็นกันอยู่ว่าเรื่องนี้มันคือการซัดกันนะระหว่างสองฝั่งเนาะทีนี้ถามกลับมาว่าการที่กกต.รับลูกเรื่องที่คุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อคดียุบพรรคหรือไม่นะฮะ ก็จากข้อสังเกตของเราเนี่ยทำให้เราเห็นว่า โอกาสยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยจากที่มีสูงอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้สูงกว่าเดิมอีกเพราะอะไรเพราะกกต.รับลูกครับดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะมองว่านี่ไงขนาดกกต.ยังเห็นว่ามีมูลเลยดังนั้นมันมีมูลแน่นอนคือมันไปด้วยกันได้ถูกไหมจากคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วว่ากกต.กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันสุดๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ากกต.เอาด้วยเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะเอาด้วยก็ไม่แปลกนะฮะเป็นเรื่องแบบเรียกว่าถ้าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเนี่ยผมว่าแม่งไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแล้วก็มีนัยยะหลายๆอย่างนะที่มันบ่งบอกว่าไอ้เคสการรับลูกของกกต.เนี่ยมันเกี่ยวโยงกับลุงบ้านป่านะฮะเพราะว่านักร้องก็เป็นนักร้องของลุงบ้านป่าถูกไหมดังนั้นเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในการอัดกันระหว่างสีแดงกับฝั่งบ้านป่านั่นแหละตอนนั้นสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะผมมองว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยหาพรรคสำรองไว้ได้เลยนะฮะเพราะว่า มันโอกาสรอดมันน้อยแล้วอะเพราะว่าตอนนี้คือเขาเล่นแล้วนะฮะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจก็คือว่าสมมุติว่าเราเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนยุบแน่นะด้วยพละกำลังแห่งบ้านป่าเนี่ยแล้วเขาจะโดนเมื่อไหร่ล่ะ ก็มาดูข้อมูลที่เรามีนะฮะก็คืออ้างอิงจากไทม์ไลน์ของการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณธีรยุทธ์เนี่ยยื่นคำร้องล้มล้างการปกครองซอกก่อนของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็คือวันที่16มิถุนายนปี66นะฮะ แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบวันที่7สิงหาคมปี67นับตั้งแต่วันที่คุณธีรยุทธ์ยื่นเรื่องคำร้องซอกก่อนเนี่ยมาจนถึงวันที่ยุบพรรคเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ปี2เดือน1ปี2เดือนเท่านั้นนะฮะไทม์ไลน์ในการยุบพรรคดังนั้นสรุปก็คือว่าถ้าเราอ้างอิงจากฝั่งเพื่อไทยที่โดนยื่นซอกก่อนจากคุณธีรยุทธ์คนเดียวคนเดิมเนี่ยก็คือเขายื่นในวันที่10ตุลาปี67ผมก็คาดการณ์ว่าถ้ามันระยะเวลาการเดินงานเนี่ยมันพอๆกับการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคเพื่อไทยน่าจะถูกยุบในช่วงปีธันวา68ก็คือธันวาปีหน้านะฮะตอนนี้เพิ่งจะตุลาเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าถ้าพรรคเพื่อไทยถูกยุบในช่วงธันวาปี68เนี่ยแปลไทยเป็นไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็จะได้เป็นนายกประมาณ1ปีหน่อยๆนะฮะเรียกว่านานกว่าคุณเศรษฐาประมาณ 2-3 เดือนต้องย้ำหลายๆทีนะว่าไอ้การยื่นร้องยุบพรรคกันไปยุบพรรคกันมาเนี่ยไม่เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะฮะการยุบพรรค ในลักษณะที่มีอำนาจใหม่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่า ไอ้พรบพรรคการเมืองเนี่ยมันควรที่จะถูกแก้จริงๆนะฮะแต่พรรคภูมิใจไทยก็ดูเหมือนไม่ค่อยอยากแก้เท่าไหร่ซึ่งมันก็เลยต้องอยู่กันไปอย่างเงี้ยอยู่กันไปในการร้องยุบกันไปร้องยุบกันมาใครไม่ถูกใจใครก็ร้องยุบมันเลยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็ไม่ถูกนะฮะก็คาดหวังว่าวันหนึ่งพรรคภูมิใจไทยจะตาสว่างแล้วกันนะฮะให้มันแก้เรื่องพรบพรรคการเมืองสักทีใครคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะอ่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเราก็คือ ช่วง YouTube บอกให้ทำนะฮะ คลิปที่ YouTube บอกให้ผมมาทำวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่น่าจะเป็นช่องของ Bright TV ใช่ไหมเขาเขียนว่าพปชรถามนายกแพทองธารตั้งณัฐวุฒิมาได้ยังไงมีประวัติทำผิดกฎหมายผิดแล้วก็จุดๆๆแต่เอาเป็นว่าประเด็นของคลิปนี้เนี่ยก็คือว่าด้วยเรื่องของพลังประชารัฐเนี่ยถามว่าเฮ้ยอุ๊งอิ๊งจะตั้งณัฐวุฒิมาเป็นที่ปรึกษาของนายกได้ยังไงเพราะว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเคยทำผิดกฎหมายมาก่อนอ่ะทีละประเด็น ถ้าถามว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเคยทำผิดกฎหมายจริงไหมก็คือจริงนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นกฎหมายการเมืองอ่ะเพราะว่าตอนที่เขาแบบว่า ทำม็อบทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะมีโดนจับโดนอะไรบ้างใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นคดีการเมืองอะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นตรรกะนี้นี่ผมว่าสสพรรคส้มหลายๆคนนี่ก็เคยโดนเหมือนกันนะคือผมว่าถ้าจะจวก การที่คุณเต้นเข้ามาเป็นที่ปรึกษานายกเนี่ยผมว่ามันไม่ควรจวกเรื่องทำผิดกฎหมายแต่ผมว่ามันไอ้ที่โดนจวกหนักๆเลยก็คือโดนจวกเรื่องของการตบัดสัตว์มากกว่านะเพราะคุณเต้นเนี่ย ก่อนหน้านู้นเนี่ยจำได้ไหมที่มันมีประเด็นที่พรรคเพื่อไทยข้ามขั้วแล้วคุณเต้นเนี่ยเขาก็ออกมา พูดว่าแบบเฮ้ย เราไม่ไปกับเพื่อไทยแล้วเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยตบัดสัตว์ไม่อยากออกหรอกแต่ว่ามันไปร่วมกันไม่ได้นะฮะแต่ทุกวันนี้ก็กลับไปแล้วนะก็เลยโดนด่าซัดเลยนะครับว่าตบัดสัตว์ไงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเพื่อไทยนะฮะแต่ว่า ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ใจกลางพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นที่ปรึกษานายกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณเต้นเนี่ยโดนจวกหนักเลยนะเพราะว่าเรื่องของการตบัดสัตว์เนี่ยเหตุไหนบอกไม่เอาด้วยไงอะไรเงี้ยก็ดังนั้นเนี่ยสรุปสุดท้ายเลยก็คือถ้าจะจวกคุณเต้นของการที่มาเป็นที่ปรึกษานายกเนี่ยไม่ควรไปจวกเรื่องของประวัติทำผิดกฎหมายเลยนะเพราะว่ามันเป็นคดีการเมืองเนาะไม่ใช่คดีอาญาคดีแบบ ฆ่าคนขโมยของอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่คดีแบบนั้นไงเหมือนเป็นคดีแบบชุมนุมอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็โดนถูกไหมคุณพิธายังมีโดนร้องเลยนะเรื่องที่แบบไปจัดม็อบอะไรของเขาอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงๆผมว่ามันควรจะว่ากันให้ถูกเรื่องเนาะไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้อ่ะดังนั้นผมว่าเรื่องนี้ก็ตามนั้นแล้วกันนะฮะอ่ะสุดท้ายคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะและถ้าใครชื่นชอบอยากสนับสนุนรายการก็เข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามานะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย